พี่ บ้านนี้ไม่มีคนอยู่
เออจริงด้วย
เราไปเอาของกันไหม
เออไป
เผื่อมีอะไรให้เราแบบ
ใช่ใช่
ไปดูดิ
ใช่ เพื่อจะเอาอะไรได้บ้างเขาขึ้นนอนกันหมดแล้ว
เขาขึ้นนอนกันหมด พี่เดินนำไปดิพี่นำไป
เบาๆที่เบาๆที่เบา
เผื่อมีอะไรเอาได้พี่ น่าจะได้เนาะทำไมกินอะไรทิ้งไว้อย่างงี้ พี่มีลำโพงด้วย พี่มีลำโพงตรงนั้นด้วยเอาไหมเนี่ย
ๆเฮ้ยมีลำโพงด้วย
เอาไหมพี่จะเอาไหม
มีลำโพง ไม่เอา ขายไม่ได้ราคา
ดู ไปดูบนโต๊ะนู่นปะ
ขายไม่ได้ราคา
ดูบนโต๊ะก่อน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่
อุ้ย ขวดเพียบเลยอะ
นี่ ขวดเพียบเลย
เอาขวดเปล่าใช่ไหม
เอาขวดเปล่าอย่างเดียว
ขวดเปล่า
อันนี้ไม่เอา
พี่เอาเป๊ปซี่ไปด้วยดิ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
เอาแต่ขวดเปล่า
น้ำได้ด้วยพี่
ไม่เอาไม่เอาเอาแต่ขวดเปล่าพอแล้ว
ขวดเปล่าอย่างเดียวเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ยถังน้ำแข็งนะพี่ขายได้หลายราคาขายได้แพงเลยนะ
อุ้ยไม่เอาอย่างเงี้ย
ไม่เอา
ยกยาก
ยกยากใช่ไหม
ใช่ใช่เอาแค่นี้พอยกง่ายดิ
โอ้เก้าอี้นี่ไม่เอาเลยเหรอพี่
ใช่ใช่ ยกยากเหนื่อย
รองเท้าก็มี
ไม่เอา
เศษอาหารนะ
เดี๋ยวเขาจำได้
เศษอาหารนะ
เออเศษอาหารน่าสนใจป่ะ
เอาไหมเอาไหม
เอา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 
เอาใส่ถุงเนี่ยตักใส่ตรงนี้ไปเลย
เออตักตักตักใส่ถุงเลยเนาะ
เออพี่ฉลาดจริงๆว่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราจะได้มีกินเนาะ
ใช่ใช่เราจะได้มีกิน
เอาเทเลยเทเลยอ่ะ พอแล้วพอแล้ว เออ
นี่ขวดเปล่าขวดเปล่า
กดเปล่าแก้วไวน์นี่ไม่เอาเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
งั้นไป
มันถือยากถือยาก
ถึงยาก
มันไม่ถือง่ายเลย
อุ้ยโชคดีจังเลยพี่
โอ้น่าโชคดีเนาะ
ไป
โชคดีไม่มีใครเห็นนะ
ขายได้ราคา